ดูยังไงว่าผู้หญิงคนนี้รักเรา สังเกตวิธีสังเกตผู้หญิงว่า คนนี้รักเรา ดูยังไง ผู้หญิงถ้ารักใครแล้วเนี่ย ดูง่ายๆ ทุ่มเท แบบไม่มีเหตุไม่มีผลนะอืมรักแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ยเออ unconditional love <laughs> ทุ่มเทแบบ บางครั้งก็แบบ หลับหูหลับตา เออ ก็คือรักมากไงอืม แล้วก็ อีกข้อหนึ่งเลยคือที่สำคัญมากเลยก็คือ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ จะไม่รีด จะไม่รีดเงินกับเรา จะไม่รีดไถเงินกับเราแบบ สังเกตง่ายๆเลยก็คือ อ่ะ ในช่วงที่สมมุติว่านะ ถ้าเขารีดไถเงินกับเราอยู่ช่วงหนึ่งอะ ในเวลานั้นน่ะ เขาอาจจะไปเปย์ไปทุ่มเทกับอีกคนหนึ่งก็ได้ อืม ลองสังเกตดูนะ ใครมีแฟนที่แบบขี้อ้อนเอาใจพูดเก่งหวานจ้าจ๋าเงี้ยแบบขี้แบบรีดเงินแบบ แบบอยากได้เงินกับเราเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แบบลองสังเกตดูเขาเอาไปทุ่มเทกับใครอยู่หรือเปล่า เขาเอาไปเปย์ใครอยู่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าผู้หญิงถ้าเขารักเราอ่ะ เขาจะไม่รีดเงินกับเราหรอก จริงๆ อืม ส่วน อ่า ผู้หญิงจะดูผู้ชายว่า เขารักเราจริงไหม ดูตรงไหน อ่า ดูตรงไหน ดูเวลาที่แบบว่าเราลำบาก สมมติว่าเรา สมมติว่าผู้หญิงลำบากอย่างเงี้ย ลำบากไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือว่าเรื่อง หรือว่าบางทีก็ support เรื่องเงินได้ แต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องการเงินนะ บางทีความรู้สึกเนี่ย ในช่วงที่ผู้หญิงอ่อนแอ อืม ในช่วงที่ผู้หญิงอ่อนแอ ความรู้สึกว่า เออ สมมติว่า อ่า แค่ เอ้ย มารับเราไปกินข้าวหน่อย เราไม่สบายอะไรแบบเนี้ย เออ ผู้ชายคนนั้น ไปหาหรือเปล่า take care รีบไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เออ ในช่วงที่แบบบางครั้งแบบไม่สบายเงี้ย ไม่ใช่ว่า ซื้อยาไปให้ เอ้า นี่ยากิน เธอกินยานะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเล่นกับเพื่อนก่อน เออ เพื่อนนัดไว้อย่างเงี้ย มันไม่ใส่ใจ เออ เราดูได้ ดูได้ง่าย สมมติว่าผู้หญิงเราไม่สบาย ผู้หญิงไม่สบายปุ๊บใช่ไหม แล้วก็แฟนมาหา พอแฟนมาหาปุ๊บ เออ ซื้อยาซื้อนู่นนี่มาให้ มาเช็ดตัวดูแล เออ พูดเอาใจ พยายามเอาใจใส่เราในช่วงที่เราอ่อนแอนะ ถ้าผู้หญิงถ้าจะสังเกตผู้ชายว่าเขารักเราจริงหรือเปล่า บางครั้งอ่ะเขาไม่ได้รวยไง ไม่สามารถ support เรื่องการเงินได้ แต่ว่าความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย เราสามารถดูได้ว่าเขารักเราหรือเปล่า อืม สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีครับ